ขอขอบใจ นายกรัฐมนตรี ที่ได้ กล่าวคำ อวยพร และขอขอบใจท่านทั้งหลาย ที่ได้มา มาเยี่ยม และ มา ให้พร ทำให้มีกำลังใจความจริง การ การที่ ท่านมานี้ เป็นการให้กำลังใจ ที่บอกว่า ดูแข็งแรง ดู มี อนามัยที่ดี ความจริงไม่ใช่ ความดีของ แพทย์ เป็นความดีของเรา ที่ ตั้งใจ ที่จะให้แข็งแรงเพื่อที่จะ ต้อนรับท่านได้ ถ้าไม่ได้ตั้งใจที่จะแข็งแรง ที่จะต้อนรับท่าน ก็จะมาต้อนรับท่านไม่ได้ เพราะว่าเดิน ก็เดิน ขา นำไปข้างหน้า ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมันไปข้างหลัง ไม่ค่อยยอมสามัคคี ต้องสามัคคีแล้วก็ได้พูด เมื่อวันศุกร์นี้ ว่า ทหารก็ตามพลเรือนก็ตามต้องสามัคคี เหมือนขาของเรา ที่จะต้องเดิน สามัคคีกันหมายความว่าละก้าวไปข้างหน้า แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ก็ยันข้างหลังและ เมื่อยันข้างหลังเรียบร้อยแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าอีกข้าง อันนี้ก็สามารถเดินได้ และไม่หกล้ม ซึ่ง ถ้าไม่สามัคคี ก็บอกแล้วว่า ประเทศ จะ ประสบความหายนะ ไม่ได้ใช้คำว่าหายนะแต่คล้ายๆกัน ว่า ถ้า ไม่สามัคคีกัน ไม่ปรองดองกัน ประเทศชาติล้ม ถ้าล้มก็ ผลของการล้ม นั้น มีหลายอย่าง ถ้าทางกายก็ ร่างกายกระดูกหัก และต้องเข้า รักษาบางทีรักษานานๆไม่ ไม่มีสิ้นสุด ถ้าไม่ระวัง ประเทศชาติก็ล่ม เมื่อล่ม เราจะไปอยู่ที่ไหน คือล่ม ล่มก็หมายถึงว่า ลงไป จมล่มจม ถ้าเราไม่ระวังประเทศชาติล่มจม ล่มจมก็หมายความว่าล่มลงไปในทะเล เพราะว่าเมืองไทยนี่ก็ติดทะเล ถ้าล่มไปล่มล่มมาก็ลงทะเล และสมัยนี้เขาก็ขู่กันว่า น้ำทะเลจะขึ้น แล้วก็เพราะว่า อากาศมันร้อน แต่ทำไปทำมาก็ไม่ได้ ไม่ได้ร้อนจริง มาตั้งแต่ต้น ธันวานี้ คนบ่นว่าอากาศเย็นอากาศหนาว ก็ไม่รู้จะเชื่อเชื่อใคร ว่า ตอนนี้จะหนาว หรือจะร้อน แต่ว่าคำว่าร้อน ร้อนจริงๆคือเหือดเหือออก ร้อน เดือดร้อน จึงเดือดร้อนมากกว่าทุกคน ที่มานั่งอยู่ที่นี่ก็จะเดือดร้อน ภาษาไทยเขาใช้คำว่าเดือดร้อน ร้อนแล้วเราเดือด น้ำเดือดมันร้อน อากาศร้อน ก็อากาศ ทำให้เราไม่สบาย ถ้าไม่สบายแล้ว อยู่ไม่ค่อยได้ที่อากาศร้อน ก็เพราะว่า เพราะว่าอากาศ มัน เจอ ความร้อนของ พระอาทิตย์ ซึ่ง เมืองไทยก็ขอดีอยู่เหมือนกันว่า อากาศร้อนไม่ได้เย็น ไม่ได้เย็นเหมือนอเมริกา เดี๋ยวนี้ ที่อเมริกา กำลังเดือดร้อนเพราะอากาศเย็น อากาศ หิมะตก มีซึ่งตามปกติไม่น่าจะตกอย่างนี้ แต่ว่าอเมริกา กำลัง ร้อน เดือดร้อนในความเย็น เมืองไทยนี้ ก็มีความเดือดร้อน ด้วยความเย็นเหมือนกัน แต่ว่าพูดว่าเดือดร้อน แล้วก็พูดถึงว่าเมืองไทย บ่นว่าเดือด ที่จริงไม่ได้เดือด แต่คนเดือด คนมันทำทำ ทำเดือด ทำให้คนเดือดร้อนแล้วก็เวลาเดือดร้อนเนี่ยมัน มันไม่สบาย น้ำเดือดจะมีประโยชน์ ต้มไข่ได้ แต่ว่าถ้า เดือดเฉยๆไม่มีประโยชน์ ทำให้คน เดือดร้อนเนี่ย สิ้นเปลืองเปล่าๆแล้วก็ เมื่อคนทำให้เดือดร้อน ที่ว่าสิ้นเปลืองเปล่าๆแล้วก็บ่น บ่นว่า ประเทศ ลุกลุกเป็นไฟ ก็ต้องระวังไม่ให้ลุกเป็นไฟ เพราะว่า จะทำให้ ล่มจม ล่มจมอย่างนี้ที่ ต่างประเทศเขาบอกว่า เมืองไทยจะล่ม จะจม ความจริง ยังไม่ล่ม และเราไม่จม แต่ถ้าไม่ระวัง ก็จะล่มจม ฉะนั้น ก็จะต้องระมัดระวัง ถึงทุกวันนี้ ไม่ ปรองดองกัน เมื่อไม่ปรองดอง ไม่ปรองดองก็มีรู ก็จะล่ม ก็จะจมจมลงไป ที่จริง พยายามจะอุดช่อง ไว้อย่างมาก เช่นน้ำจะท่วม ก็ปิด กั้นไม่ให้น้ำท่วม แต่ที่เขาทำ น้ำจะท่วม ก็ต้อง สูบน้ำออกไปใส่ในทะเล ทะเลก็ มีน้ำมากเกินไป น้ำก็ล้นเข้ามาในพื้นแผ่นดิน แล้ว มันก็ ประเทศชาติก็ล่มจม ฉะนั้นการป้องกันไม่ให้ล่มจม จะต้อง ระวัง ไม่ให้น้ำขึ้นมามากเกินไป ซึ่ง ถ้าน้ำขึ้นมามากเกินไป ก็ต้อง แก้ไข ไอ้แก้ไขนี่ มี หลายวิธี จะต้อง ทำเขื่อน แต่ว่าเขาด่าก่อนว่าถ้าทำเขื่อน เท่ากับ ประเทศที่จะจะจม จมในน้ำเพราะว่าตั้ง เขื่อนน้ำก็ต้องขังไว้ แต่ว่าการขังน้ำโดยใช้เขื่อนนั้น มันมีหลายวิธี ซึ่งบางที ไม่เข้าใจ ทำเขื่อนแล้วก็ น้ำก็ท่วมบางแห่ง แต่ถ้าหากว่า ทำเขื่อนแล้ว ไม่ระวัง ไม่ได้บริหารเขื่อนนั้นให้ดี มันก็ อาจจะทำให้น้ำท่วม อย่างที่เคยพูดถึง เขื่อนป่าสัก เขื่อนป่าสักนี้ ถ้าไม่ได้ทำ ถ้าไม่ได้ทำก็จะ เสียเงินเป็นพันล้านทุกปี แล้วก็เสียเงินอย่างนี้แล้วไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวนี้ ที่ได้ ทำ ป่าสักมา ทุกปี มีผลดี คือ ทำการเกษตรเกษตรกสิกรรม ได้ผล แล้วเมื่อได้ผลแล้ว ก็ได้ รายได้ ไอ้น้ำท่วมทุ่งเนี่ยมันไม่ดี เพราะว่าเวลาท่วมทุ่ง ไอ้ทุ่งนั้นน่ะ ทำอะไรไม่ได้ พืชผลต่างๆก็เน่า แล้วก็ถ้า พืชผลเน่า ก็เท่าเท่ากับทำให้ทำลายพืชผลนั้น ซึ่งตามปกติพืชผลขึ้นมา สามารถที่จะขายได้ แต่พืชผลที่เน่า ขายไม่ได้ พืชผล ที่เน่า ทำให้เสียหาย แต่ที่ปลื้มใจที่ ป่าสักนี่ น้ำท่วม มีบ้าง แต่น้อยมาก คือว่า แต่ก่อนนี้ทุกปีต้องเสียเงินเป็น เป็นพันล้าน สำหรับแก้ไข เรื่องเรื่อง น้ำท่วม เสียหายไปพันล้านนั่นนะไม่มีรายได้เลย มีแต่ รายจ่าย ถ้ามีรายได้ ก็ไม่เป็นไร น้ำท่วม ที่ เวลา มี มีน้ำท่วมขึ้นมา ความจริงก็มีรายได้เพราะว่า อย่างเช่นข้าวถ้าไม่มีน้ำ ก็แห้งแห้งผัก ไม่มีผล แต่อย่างไรไม่มีผลอย่างนั้น ยัง งอกออกมาได้ ก็ยังมีข้าว แต่อย่างถ้า ข้าวนะถูกท่วม และเน่า ต้องเสีย ข้าวนั้นเสีย ไม่ได้ไม่ได้ผล มีแต่ ทางเสีย ไม่มีทางได้ ฉะนั้นการที่ทำเขื่อน แล้วก็ ไม่มีน้ำท่วม ก็มีจ่ายเงินสำหรับค่าทำเขื่อน แล้วก็ มีเสียหายเล็กน้อย จนถึงเดี๋ยวนี้ เมืองไทยก็มีรายได้ มากมากกว่ารายจ่าย แต่ว่าถ้าไม่ได้ทำ โครงการ ป้องกันไม่ให้น้ำท่วม มีแต่รายจ่ายไม่มีรายได้ เราอย่างนี้เราเราก็อยู่ไม่ได้ อันนี้พูด พูดเป็น ปริศนาว่า ถ้าไม่มี รายได้ก็ไม่มีรายจ่าย คือว่าถ้าไม่มีรายได้ ก็ไม่สามารถที่จะจ่าย เพื่ออยู่ดี มีแต่ ต้องจ่าย สำหรับป้องกัน น้ำท่วมนั้นป้องกันแล้ว ไม่มีไม่มีกำไรเลย มีแต่เสีย ฉะนั้นก็ ที่ คนเขาว่า ทำโครงการแล้วก็เสียจริงเสียเสียเงิน แต่ว่า ไม่เสีย ผลประโยชน์ ฉะนั้นก็ ก็ต้องคิดดีๆว่าที่ได้ทำรายได้ทำ โครงการนั้น ก็มี จุดประสงค์ที่จะให้มีรายได้ แต่ถ้าพูด อย่างที่เขาพูด จ่ายเงินเยอะแยะ ที่จริงจ่ายจ่ายแยะ แต่ว่าไม่ได้เสีย เพราะว่า มีรายได้ นี่เราพูดกลับไปกลับมาอย่างนี้ท่านก็งง ท่านท่าน มองหน้าว่าเอ๊ะจะไปไหน ไปแล้ว ต้อง ทำโครงการหรือ อะไรก็ตาม จะต้องมีเหตุผล ก็ต้อง บริหารงานการให้ดี พูดถึงบริหาร ข้างหน้านี่ก็มี ฝ่ายที่จะเป็นรัฐบาลรัฐบาลก็คือการบริหาร แต่ว่าบริหารนี่มีทุกอย่าง บริหาร โครงการ บริหารกิจการต่างๆบริหาร การเงินทุกอย่างจะต้องบริหารดีๆฉะนั้นก็ถ้าไม่บริหาร ก็ ล่มจม แต่คนที่ไม่ได้เป็นฝ่ายบริหาร มีแต่ ตำหนิติเตียนว่า ไม่ทำที่จริง ฝ่ายบริหารก็ก็ทำ คนที่ติเตียนนั้น ก็เป็นคนที่ ไม่ได้ทำอะไรเลย ตรงข้าม มีแต่ทำลาย ฉะนั้น ที่มา เมื่อสองสามวันนี้ ชักกลุ้มใจ ที่ฟัง วิทยุนะเขาพูด พูดว่า เมืองไทยนี้ ไม่ก้าวหน้าเลย แต่ความจริงก็ก้าวหน้า ถ้า ไม่ ไม่ทำอะไรเลย ป่านนี้ก็ ล่มจมแล้ว ถ้าไม่ทำ ก็ล่มจมเหมือนน้ำท่วมล่มจม นี่พูดถึงน้ำน้ำมากเกินไปแล้ว เดี๋ยว หาว่า พูดน้ำท่วมถุงแต่ว่ายังไงก็ตาม ต้องพูดวันนี้ตั้งใจจะต้องพูด ว่า ถ้า ถ้าไม่ ไม่ทำอะไร ทำแต่ พูด ก็จะไม่ดี วันนี้ก็พูดมากมามากแล้ว ในทางที่จะ คล้ายๆปรามไม่ให้พูด แต่อย่างไรก็ตาม วันนี้ท่านเงียบหมด ทุกคนเงียบ ก็หมายความว่าท่านก็ ตั้งใจจะไม่พูด เราก็ เห็นว่าท่านไม่พูด เราก็จะไม่พูด แต่ก็พูดมากแล้ว อันนั้นก็ยังไงก็ตาม